สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักข่าวจากแบรนด์ Boca นะคะ วันนี้มาเพื่อสอบถามอาการของคุณแม่ค่ะ ที่ได้รับการรักษาด้วยเม็ดฟู Boca ค่ะ ไม่ทราบว่าอาการของคุณแม่เนี่ยเมื่อก่อนน่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก่อนหน้านี้แม่ก็มีอาการนะปวดเข่า เข่าอ่อนล้า เข่าบวม ปวดเวลาขึ้นลงบันไดเนี่ย แล้วหลังจากนั้นนะอาการก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ ปวดเข่าแล้วก็มีเสียงดังมากๆเลยอ่ะ
ก่อนนำใช้ยาเม็ดฟู Boca คุณแม่ได้ทานยาอื่นหรือไม่คะ
ใช้มาเยอะมากๆอ่ะ แต่ไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ
แล้วหลังจากใช้เม็ดฟู Boca คุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ขึ้นลงสะพานลอยอ่ะสบายมากเลยนะ สามารถจะยกของหนักได้ ขึ้นลงบันไดได้อย่างสบาย ตอนนี้นั่งรถไฟฟ้าขึ้นลงบันไดสบายๆเลย การบวมนะก็หายไม่ปวดอีกเลย
คุณแม่ทานยาเม็ดฟู Boca ของเรามากี่ชุดแล้วคะ
กำลังทานเซตที่หกแล้วอ่ะ ไม่เจ็บไม่บวม ชอบมากๆเลยค่ะ คุณดื่มต่อเนื่องมากเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งดีเท่านั้นแหละ
คุณแม่ต้องการฝากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้ยาเม็ดฟู Boca หรือผู้ที่ไม่กล้าใช้ยานี้คะ
คนที่ยังไม่กล้าใช้อ่ะ คืออยากจะบอกนะว่ายานี้ไม่ใช่เป็นแค่ยารักษา แต่ว่าเป็นทั้งยาบำรุงแล้วก็เสริมสร้างเนื้อเยื่อ กระดูกอ่อน สร้างเนื้อเยื่อข้อเข่าขึ้นมาใหม่ด้วยนะ เพิ่มน้ำหล่อลื่นให้กับข้อต่ออีกด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ